ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla คลิปในวันนี้ก็จะเป็นของ Quest Pass ในสัปดาห์ที่สี่นั่นเองนะครับผม ใช่ครับคุณเจมส์คุณฟิล
อือฮึ
ผม
ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็สามารถเข้า Discord นะครับ ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะ หรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันครับผม โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับ ก็มาถึง quest ที่หนึ่งนะ คือ disarm ด้วยอ่า heavy attack เนาะ Heavy Attack ก็คือท่าหนักนะ ก็การ disarm นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแบบอาวุธก็ได้นะ คือสมมติอะเราจะปลดอาวุธฝั่งข้ามเนี่ย ก็คือต้องทำ damage ให้มากพอนะครับคุณเจมส์ลองสมมติ
โอ้แล้วตอนไหนมันจะมากพอเนี่ย
ก็คือทำไม่เลยเดี๋ยวมันก็หลุดเองนะ
อืม
คือมันจะมีช่วงของมันแบบที่มันแบบรับ damage มากๆแล้วมันก็จะหลุดไปเอง อ่ะแบบเมื่อกี้เนี่ยหลุดไปละ
อ่ะ
กับอีกอันนึงก็คือการที่เขาถือแบบ gadget อยู่ก็ได้นะ อ่านอันนี้ก็นับละ เพราะเขาบอกแค่ disarm นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาวุธนะ อะไรก็ได้ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ละนะครับผม โอเค เรามาพูดถึงท่าหนักกันดีกว่านะ ท่าหนักก็จะมีอยู่ด้วยกันอ่าสามท่านะ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ อ่าสองรูปแบบนะบนพื้นกับกลางอากาศ
เนาะแบบ
ท่าแรกนะคือ Neural Signature นะ ก็คือท่าหนักธรรมดาครับ ต่อไปคือใส่ทิศทางครับ เป็น Side Signature ต่อไปถ้าเป็นล่างนะครับ จะเป็น Down Signature ต่อไปกลางอากาศ ท่าแรก Recovery ก็คือการใช้ท่าหนักกลางอากาศแบบไม่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ดอทนั่นเองนะ ต่อไปครับ Ground Pounce ก็คือท่าหนักบวกล่างนะ ท่าหนักกลางอากาศบวกล่าง โอเคครับ ไปดูที่ quest ถัดไปกันดีกว่า โอเคครับ มาถึง quest ที่สองแล้วนะ ก็คือ quest นี้จะคล้าย quest ที่หนึ่งเลยนะ แค่เปลี่ยนจาก Heavy Attack เป็น Light Attack ครับ ก็โดน damage มากพอจนอุปกรณ์ที่ถืออยู่หลุดนะ โดยการใช้ Light Attack นั่นเอง ก็คุณก็ต้องทำให้เขาหลุดด้วย Light Attack นะ นะ คุณฟิวนี่เห็นไหม อันนี้ก็นับแหละ หรือว่าถ้าเกิดจะตีคนที่มีอาวุธก็ต้องทำ damage สะสมไปเรื่อยนะ มันจะหลุดไปเองนะแบบนี้นะ โอเค มาดูที่ Light Attack กันดีกว่าเนาะ Light Attack นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกท่านะ เริ่มจากบนพื้นครับ ท่าแรก โอ้ย
อุ้ย
<laughs> ล้างแหลกเลย ล้างแหลกเลย โอเคครับนะเดี๋ยวกลับมาใหม่ โอเค ท่าแรกครับ Neural Light นะ ก็คือท่าเบาธรรมดาเลยนะครับผม ต่อไปครับ คือ Side Light ก็คือบวกทิศทางเข้าไป ต่อไปครับ Down Light คือใช้ล่างแทนนะ ใช้ล่างแทนทิศทาง ต่อไปครับกลางอากาศ Neural Air ก็คือท่าเบากลางอากาศเฉยๆเลยครับ ต่อไปคือใส่ทิศทางนะ ก็จะเป็น Side นะ Side Air มันดูมั่วอย่างไร ต่อไปครับ คือท่ากลางอากาศบวกล่างก็เป็น Down Air นะผมโอเค ไปต่อกันที่ quest ถัดไปกันดีกว่า
ใช่ปะ
โอเคครับ มาถึง quest ที่สามนะ ก็คือ Act Heavy Damage
อืม
ก็คือทำ damage ด้วยท่าหนักนะ อันนี้เราต้องพูดไหม
อืมก็นั่นแหละก็เหมือนอันสองแรก
เหมือนเดิม
การอธิบายนะ
ก็ ก็เป็น Heavy Attack เนาะก็ขอไม่พูดซ้ำแล้วกันนะ เพราะพูดไปแล้วใน quest ที่หนึ่งนะ โอเคครับตัดไปดูที่ quest ถัดไป โอเคครับ มาถึง quest ที่สี่นะ ก็จะเป็นอ่า Spear Light Attack Damage นะ ก็คือทำ damage ด้วยท่าเบาของ spear นั่นเองนะ ก็อย่างที่พูดไปนะ ก็ Light Attack ก็อยู่ใน quest ที่สองแล้วนะ โอเคครับ สามารถไปย้อนดูได้ โอเคครับ ไปดูต่อที่ quest ที่ห้ากันดีกว่า โอเคครับ มาถึง quest ที่ห้านะ quest ที่ห้านี่ก็จะเป็นอ่า เค โอ ด้วย hammer นะ เฮ้ย ไม่โดน จะออกไปแต่เอาไม่โดน
เฮ้ย
เบานิ่งแล้วแหละ
เออ
นะฮะ ก็คือการ เค โอ ศัตรูด้วย hammer นะ ยังไงก็ได้นะผมปาใส่ก็ได้ให้แบบป้งตายก็ได้เช่นกัน โอเคครับ ตัดดูที่ quest ถัดไป quest ถัดไป โอเคครับ มาถึง quest ที่สามนะ เฮ้ยสามอะไรล่ะ <laughs> quest ที่หกนะ ก็คือ เค โอ ศัตรูนะครับ ด้วยสาม signature นะ ในหนึ่งแมตช์ก็คือเราต้อง เค โอ ด้วย Side Signature อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าใน Neural Signature แล้วก็ Down Signature นั่นเองนะ ก็คือต้อง เค โอ ด้วยสามท่านี้นะในหนึ่งแมตช์อ่ายกตัวอย่างเลยแล้วกัน อ่าหนึ่งท่าคุณเจมส์ครับ รบกวนนะครับอุ้ยสองท่านะ แต่ว่าอีกท่าหนึ่งมาตรงนี้แหละโอเค
อืม
เป็นท่าที่เห็นในชัดว่าตาสายตาสั้นนะก็ประมาณนี้เนาะแค่ เค โอ เนาะใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็แค่ เค โอ นะ ให้ครบสามท่านะก็คือ
อย่างละหนึ่ง
Side Sig อ่า Neural Sig Down Sig นะครับเท่านี้ก็จะได้ quest แล้ว โอเคครับ ตัดไปดูที่ quest สุดท้าย quest สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันข้างนอกนะ ก็เป็น quest win match นั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็น โอเคครับ มาถึง quest สุดท้ายเนาะ quest สุดท้ายก็คือการชนะ อ่าแมตช์นะที่แตกต่างกันในโหมดต่างๆนะ ก็คือไอ้ quest เนี้ยจะต้องเคลียร์โหมดที่แบบแตกต่างกันทั้งหมดนะครับเจ็ดโหมดเนาะใช่ไหมครับคุณเจมส์
เจ็ดหมดใช่
ครับก็จะมีโหมดมากมายนะที่แบบสามารถเคลียร์ได้ ก็แปดแต่คือโหมดจริงๆมันมีทั้งหมดแปดใช่ไหมอาจจะไม่ผิด
เออหนึ่งสอง
เหมือนจะแปดนะถ้าจะไม่ผิดนะครับก็จะมี
สามสี่
Free for All Side เอ่อ Side Out วัน วี วัน Friendly สอง สอง วี สอง Experimental Bowl of the Week Rank วัน วี วัน Rank ทู วี ทู แล้วก็ Rank ทรี วี ทรี นะ คือไอ้ Rank ทรี วี ทรี นี่คือ Rank Season นะ
ได้
นะครับผมก็สามารถเคลียร์ได้นะตัดพวกนี้นะก็เลือกมาจากในนี้ทั้งเจ็ดอัน ก็คุณไม่อยากเล่นโหมดไหนก็ทิ้งมันไว้อะ <laughs> แล้วก็เล่นโหมดอื่น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้นะก็ เยอะ <laughs> ไหมก็ใช้ได้แหละ ก็ ถือว่าเข้าใจง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ส่วนอยากคอมเมนต์หรืออยากแนะนำหรืออยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อีกแก